และในหัวข้อถัดไปนะคะ จะเป็นการศึกษาความแตกต่างของยีนต้นกำเนิดในช้างไทยเพศผู้ด้วยเครื่องหมายทางพันธุกรรม เพื่อสนับสนุนการขึ้นทะเบียนและการคุ้มครองทางกฎหมายนะคะ ผู้นำเสนอคือคุณณัฐการอริย ราพงศ์นะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เช่นกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกาญจน์ อริยราพงศ์ นิสิตปริญญาปริญญาโท วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ การศึกษาความแตกต่างของยีนต้นกำเนิดในช้างไทยเพศผู้ ด้วยเครื่องหมายทางพันธุกรรม เพื่อสนับสนุนขึ้นทะเบียนและการคุ้มครองทางกฎหมายค่ะ ค่ะ ช้างถือว่าเป็นสัตว์ที่มีร่มเงากับชนิดพันธุ์อื่น เป็นเป้าหมายหลักในการอนุรักษ์และคุ้มครอง และปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติค่ะ โดยช้างใช้พื้นที่ในการอาศัยขนาดใหญ่ โดย หนึ่ง มีบทบาทในการกระจายเมล็ดพันธุ์พืช สอง กองมูลของช้างสามารถเป็นอาหารให้กับสัตว์ชนิดอื่นได้ เช่น แมลงหรือนกค่ะ และ สาม ช้างสามารถขุดบ่อน้ำให้ตัวเองหรือสัตว์อื่นๆรอบๆได้ค่ะ และ สี่ เส้นทางการเดินของช้าง เอื้อประโยชน์ให้กับ สัตว์ชนิดอื่นๆได้ค่ะ ค่ะ ในปัจจุบันพบว่าประชากรช้างที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ มีจำนวนลดลงจากร้อยปีก่อนเป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่า ช้างป่ากระจายตัวอยู่ในพื้นที่อุทยานจำนวน สามพันหนึ่งร้อยสาม ถึง สามพันหกร้อย ตัว และช้างบ้านประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ตัว แต่ จำนวนประชากรโดยรวมของช้างในประเทศไทย ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ค่ะ โดยเกิดจากการทำลายพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ ที่อยู่อาศัยและการรบกวนถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ ทำให้จำนวนประชากรของช้างในพื้นที่ป่า มีจำนวนลดลงเกิดจากการขยาย พื้นที่ของชุมชน การทำเกษตรกรรม รวมทั้งการสร้างเส้นทางคมนาคมค่ะ ทำให้เกิดความลาดชันของพื้นที่ช้างและ เกิดความแห้ง ขาดแคลนน้ำค่ะ และปัจจุบันยังมีการลักลอบฆ่าช้างป่าเพื่อตัดงาและนำมาเป็นเครื่องประดับราคาสูง มีส่วนสำคัญทำให้จำนวนประชากรช้างลดลง จนปัจจุบันช้างเพศผู้ที่มีงาขนาดใหญ่ มีหายไปจากธรรมชาติค่ะ คงเหลือไว้แต่ช้างเพศผู้ที่มีงาสั้นและช้างเพศเมียค่ะ ในประเทศไทยสามารถจำแนกลักษณะช้างแบ่งตามแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นสองกลุ่มได้แก่ช้างป่าและช้างบ้านค่ะ โดยช้างเลี้ยงนะคะ หรือช้างบ้านมีจำนวนประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ตัว และอยู่ในความดูแลของเอกชนค่ะ ประมาณร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวในปางช้างกว่า แปดสิบ แห่ง หรือมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัว อย่างไรก็ตามนะคะ การขึ้นทะเบียนของช้าง และบริหารจัดการของปางช้างมีความยุ่งยากและเสียค่าใช้จ่าย และใช้เวลาค่อนข้างนาน ทำให้เกิดปัญหาช้างหลายตัวในปางช้าง เกิดมักเกิดการแอบอ้างสวมทะเบียนค่ะ รวมถึงการลักลอบจับช้างป่า และนำมาขึ้นทะเบียนตัวรูปพรรณช้างเป็นช้างบ้าน แล้วนำมาเลี้ยงเพื่อการท่องเที่ยวและทำรายได้ให้นายทุน และยังไม่สามารถควบคุมปัญหาการลักลอบจับช้างป่า และค้าช้างได้ ดังนั้นการบริหารจัดการช้างเพื่อการขึ้นทะเบียนช้างอย่างเป็นระบบได้มาตรฐาน การวางแผนจัดการประชากรช้างและการศึกษาอัตลักษณ์ของช้างไทยจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทยให้สามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยนำมาสู่วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะคะ เพื่อประเมินความหลากหลายทางพันธุกรรมของช้างในสามกลุ่มประชากรค่ะ เพื่อสนับสนุนการขึ้นทะเบียนรูปพรรณช้าง โดยมีสมมติฐานคือช้างในสามประชากรมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง เนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายช้างในแต่ละปางค่ะ และการผสมพันธุ์ช้างภายในปางทำให้ประชากรช้างภายในปางมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำค่ะ โดยเราทำการศึกษาจากช้าง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวค่ะ ประกอบไปด้วยช้างจากบ้านช้างจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สี่สิบ ตัว จากสถาบันคชบาลแห่งชาติจำนวน เจ็ดสิบสอง ตัวค่ะ และจากปางแม่แตงจำนวน สี่สิบหก ตัว จากนั้นเรานำตัวอย่างที่ได้ค่ะ มาสกัด ดี เอ็น เอ และนำมาศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมด้วยเครื่องหมายไมโครแซทเทลไลต์จำนวน สิบแปด ตำแหน่ง และศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรม ด้วยเครื่องหมายไมโตคอนเดรียลดีลูปค่ะ จากผลการศึกษาพบว่าความหลากหลายทางความหลากหลายทางพันธุกรรมไมโครแซทเทลไลต์ของช้างจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัว มีความผันแปรทางพันธุกรรมสูงค่ะ และการศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมด้วยเครื่องหมาย ดี เอ็น เอ ด้วยเครื่องหมายไมโตคอนเดรียลดีลูปพบว่ามี Haplotype Diversity สูงค่ะ และมีนิวมี Nucleotide Diversity ต่ำ จากนั้นการศึกษา Heterozygosity พบว่าในสถาบันคชบาลและบ้านช้างมีค่า Hetero Expert Heterozygosity มากกว่า Observed Heterozygosity ซึ่งบ่งบอกถึงการเกิด Inbreeding ค่ะ และการศึกษา เอ็น อี Estimate หรือประชากรที่มีประสิทธิผลนะคะ พบว่าในสถาบันคชบาลมีค่า เอ็น อี น้อย ซึ่งแสดงว่าทำให้มีประชากรประสิทธิผลลดลง หรือมีค่า inbreeding มากขึ้นค่ะ ค่ะ จากภาพนะคะเป็นการศึกษา Haplotype Network พบว่าจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวสามารถจัดกลุ่มประชากรได้ สี่สิบเก้า แบบค่ะ และพบรูปแบบของช้างที่มีการแชร์ร่วมกันของแต่ละประชาของแต่ละตัว สิบ รูปแบบค่ะ ค่ะ จากการศึกษา พี ซี โอ เอ นะคะ พบว่าช้างสามารถจับกลุ่มได้ สาม กลุ่มค่ะ ได้แก่ ในคชบาล แม่แตง และบ้านช้างค่ะ ค่ะ จากการศึกษา Population Structure นะคะ พบว่า พบว่ามีความหลากหลายของจีนพูที่หลากหลายและสูงค่ะ แสดงให้เห็นรูปแบบอลีลยีนพูลที่แตกต่างกัน และขนาดใหญ่ของทั้ง สาม กลุ่มประชากรค่ะ ซึ่งบ่งชี้ว่าช้างในแต่ละกลุ่มประชากรมาจากเชื้อสายดั้งเดิมที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ จากการศึกษา Forward Genetic Simulation นะคะ พบว่าประชากรช้างสามารถอยู่ได้ ห้าสิบ ชั่วรุ่นค่ะ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ปีค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ลดลงค่ะ ค่ะ จากการศึกษาพบว่ากลุ่มประชากรปางแม่แตงและบ้านช้าง ในฐานะตัวแทนของการท่องเที่ยวนะคะ มีความผันแปรทางพันธุกรรมสูง และในสถาบันคชบาลมีความผันแปรทางพันธุกรรมต่ำค่ะ และในช้างตัวผู้เป็นปัจจัยหลักในความหลากหลายทางพันธุกรรมของทั้งสามกลุ่มประชากรค่ะ และข้อมูลลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ เหล่านี้นะคะ สามารถนำมาประกอบเพื่อขึ้นทะเบียนและคุ้มครองทางกฎหมายของช้างได้ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คอนสอนและทีม เอ จี บี Lab ค่ะ และขอขอบคุณ สวทช ที่สนับสนุนทุนวิจัยนี้ค่ะ และขอบคุณสถาบันคชบาล ปางช้างแม่แตง และบ้านช้างที่อนุเคราะห์ตัวอย่างในการวิจัยครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้ผู้นำเสนอผลงานในครั้งนี้ด้วย